สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆวันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับมีนาคมนะครับเดือนใหม่ปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับความเจริญล่วงหน้านะครับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆอ่ามาดูเหมือนเดิมนะครับตู้ วี พันสิบแปด นิ้วนะครับที่เราจะประกอบนะครับวันนี้เป็นสามใบนะครับไปเซตอ่ากลางสี่ใบนะครับไปพร้อมกลางสี่ใบแต่ว่าตัวนี้มันเป็นของคุณลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งที่ว่าหนึ่งใบนะครับแล้วมีอีกเจ้าหนึ่งอีกสองใบนะครับตรงนี้ที่ผมจะประกอบนะครับพี่ๆน้องๆนะเดี๋ยวผมจะพลิกเป็นกล้องหลังให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการพลิกมาเป็นกล้องหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตัวตัวเจ้าตัว บี พันสิบแปด นิ้วนะครับตู้เปล่าอยู่ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับทำมาจากไม้อัดภูเขา ยี่สิบ มิลนะครับตัวนี้ก็สีที่ทำก็เป็นสีอะมิโนอย่างดีนะครับสีอุตสาหกรรมอย่างดีเลยครับดู นะครับกันน้ำได้นะครับแต่โดนน้ำโดนอะไรได้แต่ต้องซับแล้วก็เซ็ตให้มันปล่อยให้แห้งแล้วก็เก็บไว้ได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้วันนี้ที่เราจะประกอบดอกสามใบเลยนะครับพี่ๆน้องๆตัวนี้ก็เป็นดอกซับอินซีซีรีส์สองจากทางร้านเรานะครับตัวนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับที่จริงมันต้องมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ คือไม่ได้เอามาติดนะครับที่จริงมันต้องติดนะครับแต่ผมยังไม่ได้เอามาติดนะครับตัวนี้ก็เป็นซับเรนเจอร์นะ ไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไรแต่ซับเรนเจอร์นี่แต่ว่าทางร้านผม ผมจะเรียกว่าซับอินซีสองเพราะว่ามันอ่าพัฒนามาจากอันดอก ซับอินซีสองนะครับซับอินซีรุ่นแรกนะครับอินซีรุ่นแรกน่าจะเป็นพันวัตต์นะครับตัวนี้เราก็ขยับขึ้นมาเป็นอ่า เป็น พันสองร้อยวัตต์นะครับตัวนี้นะเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็แดงใส่แดงนะครับดำใส่ดำนะครับมีสายนะครับ โอ้ยผมก็อยากถ่ายคลิปดูครับดู มีคนมาญาติ <laughs> มาญาติ <laughs> มีคนอยากถ่ายคลิปกับผมด้วยนะครับเอ้ยนี่ก็เป็นน้าผมนะครับสร้างใหญ่นี่นะครับพี่ๆน้องซื้อตู้เปล่าจากทางร้านเราไปก็มีสายให้นะครับเราจะแถมสายเข้าดอกให้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่ใยกันอ่าตัวนี้ก็เป็นเฟสปลั๊กอย่างดีเรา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 วัดเราวัดอย่างดีเอาดอกตัวนี้มาลงอย่างดีนะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยถึงมือคุณลูกค้านะครับเราต้องเช็ครายละเอียดว่าเฮ้ยเสียงมันมาครบไหมอะไรมันมาครบไหมนะครับตัวนี้ก็ส่งทั่วไทยนะครับผมส่งทั่วไทยนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับขอบเหล็กก็มีนะครับแต่ต้องเพิ่มตังค์ขึ้นมาอีกห้าร้อยบาทนะครับก็เป็นใบละ สี่พัน นะครับผมเป็นขอบเหล็กนะครับตัวนี้ผมต้องใส่เป็นเบ้าเกลียวก็ได้เป็นเบ้าหลุมก็ได้นะครับตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าฟันธงมาเลยนะครับว่าจะเอาเป็นเบ้าสี่นิ้วหรือว่าเป็นเบ้าสามนิ้วหรือว่าเป็นเบ้าเกลียวจากทางร้านเรานะครับทางร้านเราก็จะใส่เบ้าเกลียวไปนะครับเพราะว่าร้านเราขายเสาแบบโน้นเห็นไหมครับ เสาที่มันตั้งได้นะเป็นเกลียวขันนะ นี่เราก็จะมีบักเก็นบักเก็นตรงที่รองอ่ารองเสาไม่ให้แบบแถบมันเป็นรอยอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับผมก็จะลงมือประกอบนะครับสามใบนี้นะ อ่ะพี่ๆน้องขออนุญาตมายิงดอกกันนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่ผมยิงตะแกรงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใส่ดอกแล้วก็จะเอามาเทสเสียงนะครับแล้วก็จะส่งคุณลูกค้านะครับซื้อเครื่องเสียงใส่ดอกใหม่ๆไปนี่นะครับผมแนะนำพี่ๆน้องๆต้อง burn ก่อนนะครับผมให้ดอกมันมีความ ให้หน้ากระดาษของมันมีความยืดหยุ่นหยุ่นลงนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วค่อยอัดเต็มที่นะครับผมตัวนี้ก็พร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละ เจ็ดพัน นะครับ ใบละ เจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้ก็ไปพร้อมตะแกรงอย่างนี้เลยนะครับผม ดูครับผมให้ดูทุกอ่าทุกครั้งทุกครั้งเลยนะครับสีตะแกรงนี่รายละเอียดนี่โอ้โห เนียนครับเนียนเนียนเลยสวยงามนะครับผม ตัวนี้ก็ส่งทั่วไทยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ